แล้วแป้งอยากแต่งงานไหมคะ
ก็แต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้ ถ้าเจอคนดีก็แต่งไม่เจอก็ไม่แต่ง
Hold on to hope, love. I searched
แป้งเคยอยากแต่งงานตั้งแต่อายุสิบเก้า
high and low for you,
ยี่สิบ แต่มีคนดูดวงให้บอกว่าแป้งเนี่ยอาภัพรัก
for you.
คือว่าเราก็ผ่านความรักความผิดหวังมาหลายรอบแล้ว
Each day gets closer, so hold on stronger to me
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดชาตินี้เนี่ยจะไม่ได้เจอคู่ชีวิตแล้วจะทำยังไง แป้งก็เลยปล่อยวาง ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆก็ต้องอยู่ได้
and you. Someday soon I'll find you. Someday soon I'll know you. Someday, ooh, oh, yeah, oh.
จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการแต่งงาน ที่ผ่านมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะแต่งงานกับใคร เราอยู่คนเดียวก็สบายดี มีอิสระอยากทำอะไรก็ทำ ไม่ต้องให้ใครเป็นห่วง
So hold on to hope, love. I searched high and low for you, for you. Each day gets closer, so hold on stronger to me and you. Someday soon I'll find you.
แป้งเป็นคนแรกที่เปลี่ยนความคิดผม พอมีเขาแล้วก็ทำให้แต่ละวันมีความหมาย
Someday
รู้สึกมีแรงผลักดันในชีวิต มีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ เพื่อใครสักคน
yeah, oh.
ผู้หญิงหลายคนอาจจะอยากแต่งงานเพราะว่าอยากรู้สึกปลอดภัย แต่เมื่อไหร่ที่แป้งเป็นแบบนั้น แป้งก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า
แล้วเรื่องที่ห่างกับผู้กองต้อมล่ะคะ
บางทีคนเรามันปรับตัวเข้าหากันเร็วเกินไปมันกดดันต่างฝ่ายต่างกดดันกันและกันมันก็เลยรู้สึกว่าแบบกดดันเกินไปไหมเครียดไปนิดนึงไหมก็เลยแบบถอยออกมาตั้งหลักก่อน
พอไม่มีแป้ง ชีวิตผมเหมือนขาดอะไรไป ไม่มีจุดหมาย ผมคิดไม่ออกจริงๆ ว่าผมจะอยู่คนเดียวได้ยังไง ถ้าไม่มีแป้ง
แป้งเหนื่อย เวลามีแฟนก็ไม่อยากเลิก จะมีก็มีเลย ถ้าไม่มีก็ไม่มีเลย มันเหนื่อยที่จะต้องมาเริ่มทำความรู้จักกับใครอีก
So hold on to hope, love. I searched high and low for you, for you. Each day gets closer, so hold on stronger.
จริงๆแล้วคนที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต อาจจะไม่ใช่คนดีที่สุด แต่เป็นคนที่เรารับข้อเสียของเขาได้ เป็นคนที่ฉุดเราขึ้นมาได้ เวลาที่เราล้ม และแป้งก็คิดว่าแป้งโชคดีที่แป้งได้เจอคนคนนั้นแล้ว
To me, oh, and you.